กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง ประธานบริษัทนี้ ฉันเคย one night ตอนที่12 เอาวะ ไอ้ธาน ปวดหัวชะมัดเลย เสียงง่วงงุนแหบเครือ มือกุมศีรษะในท่านอนตะแคง แล้วพลิกร่างนอนหงาย ลืมตามองเพดานในเช้าวันต่อมา นี่เรากินไปกี่ขวดกัน 3 ขวด 3เลยเหรอ จำไม่ได้เลย คงจำได้หรอก เมาขนาดนั้น นั่นสิ โอ้ยปวดหัว อีธานนอนตะแคงมองซินเดีย ที่ยังนอนกุมหัว หลับตาลงอีกครั้ง คิ้วเรียวขมวดมุ่น และดูท่าจะยังไม่รู้ตัวว่าเขานอนอยู่ข้างๆ ตื่นอาบน้ำได้แล้ว หาอะไรกินจะได้ดีขึ้น ไม่เลย ห้องหมุนมาก เอ๊ะ เขาคลี่ยิ้มออกมา เมื่อสาวด้านข้างเริ่มรู้แล้วว่า ไม่ได้พูดอยู่คนเดียว ดวงตาที่หลับอยู่ ลืมเบิกกว้าง เอียงหน้ามาทางเขา แล้วอ้าปากค้าง อรุณสวัสดิ์ ผมไม่อยากพูดเลย แต่ เดีย คุณเหม็นเหล้ามาก เธอยังเบิกตากว้าง จ้องคนร่างโตนิ่ง อ้าว เงียบไปเลย ค่ะ คุณเข้ามาได้ยังไง ไม่สิ ต้องถามก่อนว่า รู้ได้ยังไงว่าเดียมานี่ ไม่ยากอะไร เพื่อนเดียเป็นคนขี้กลัว เขาพยักหน้าให้เธอ ราวกับเห็นใจเต็มที่ แต่คุณเข้ามาในห้องได้ยังไง แล้วนี่ อะไรกัน เดียเปิดให้ผมเองนะ ว่าแต่ว่าต้องชมหน่อย ห้องนี้นี่วิวดี มองเห็นทะเลชัดมากเลย ซินเดียยังตาค้าง มองร่างแก่งลุกขึ้นบิดขี้เกียจ ท่อนบนไร้เสื้อ และเธอคาดว่าท่อนล่างคงเช่นกัน แล้วรีบเปิดผ้าห่มก้มมองตัวเอง อ้ายไอ้บ้า ทำอะไร ทำอะไรฉัน นี่ นี่ โอ้ย หยุดร้องเลย เมาขนาดนั้นใครจะไปทำลง ไปอาบน้ำ ผมหิวข้าวแล้ว เธอหุบปากลงทันที แล้วอ้าออกอีกครั้ง ยามเขาวาดขาลงเตียง ลุกยืนเต็มร่างสูง น้องชายกลางลำตัวลุกขึ้นทำความเคารพยามเช้าเช่นกัน ลอบกลืนน้ำลายทั้งๆที่ยังแห้งเล่าสุด ระวังน้ำลายจะหกนะเดีย เช้านี้คุณไม่ได้แอมน้องชายผมหรอก เพราะผมไม่ชอบผู้หญิงเหม็นเหล้า ไปอาบน้ำ พูดจบ อีธานพันดึงผ้าห่มออกจากตัว จนซินเดียตื่นตกใจ พลิกตัวหยิบหมอนอีกใบมาปิดของสงวน จะบ้าหรือไง นี่ฉันโป๊ ลุกไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย ผมให้เวลา10 วินาที อีธานปล่อยมือจากผ้าห่มแล้วเดินทงเทง เจ้าน้องชายกลางหว่างขา มังกรยักษ์แกว่งไกวชี้หน้าซ้ายขวาตามสะโพกศอก เขาเดินไประเบียงนอกชาน ก้มลงหยิบซิก้ามวนเล็กขึ้นมาแล้วจุดสูบ ยังไม่ไปอีก เสียงทุ้มงึมงำ พูดผ่านซิก้า แล้วยกมือคีบไว้ดึงออก พ่นควันขาวยาว พร้อมเหยียดแขนขึ้นสูงบิดขี้เกียจ ก่อนจะหันออกไปมองทะเล ซินเดียยังไม่หายตกตะลึง มองด้านหลังร่างแกร่งแน่นทั้งตัว ด้วยใจเต้นระทึกพิกล กายสาวสั่นไหว สลัดศีรษะขับไล่อาการวาบหวิวท้องน้อย เดียแกอย่านะ
เดียแกอย่านะ
ขืนแกอยากลองแกจะลืมเขาไม่ลง
ขืนแกอยากลอง แกจะลืมเขาไม่ลง
ในใจพร่ำพูดย้ำความคิดตัวเอง ผ่าร่างอ่อนระโหยแห้งเล่า ลุกจากเตียง โดยคว้าผ้าห่มไปด้วย ลากจนกระทั่งถึงห้องน้ำ จึงค่อยวิ่งหายเข้าไป อีธานเอี้ยวหน้ากลับไปมอง เมื่อได้ยินเสียงประตูปิดลง อยากยิ้ม แล้วก้มหน้ามองน้องชายตัวเองคออ่อนลงแล้ว แต่ยังพร้อมรบเสมอ จึงค่อยนั่งลงโซฟาระเบียง สูบซิก้ารอคอย คนร่างเล็กกว่า โดนคนร่างโตทั้งจูงทั้งลากมายังบุฟเฟ่อาหารเช้าของห้องอาหาร ด้วยอาการอ่อนแรง ทำไมไม่สั่งมากินที่ห้องกัน เดียปวดหัวจะแย่แล้ว เดินรับลม ไปเข้าไป เขาดันหัวไหล่เปลือย ที่เช้านี้ เธอเลือกสวมเพียงเสื้อกล้ามพอดีตัว และกางเกงขาสั้น ให้เดินเข้าไปในห้องอาหารแบบเปิดโล่งรับลม ไปนั่งริมๆ รับลมทะเล อีธานดันให้เดินไปจนถึงโต๊ะด้านหน้า แล้วกดหัวไหล่ให้นั่งลง ปวดหัว เขามองคนร่างเล็กยังงอแง ยกมือกุมศีรษะ ฟุบหน้าลงโต๊ะ ตะแคงดวงหน้า เหลือบตาขึ้นขอความเห็นใจ เดี๋ยวไปตักมาให้ นั่งตรงนี้ ซินเดียนอนฟุบแก้มกับโต๊ะอาหาร สายตามองตามร่างอีธาน เดินกลับไปยังบุฟเฟ่อาหารเช้า ซึ่งมีคนไม่มากนัก เช้านี้เขาสวมกางเกงยีนสีเข้ม เสื้อเชิ้ตสีขาว พับแขนเสื้อเหมือนเคย ผมยังเปียกจากการอาบน้ำ กามแกร่งเริ่มครึมสีเขียวจากคราวที่เริ่มขึ้น กำลังมองเพลินๆ พลันคนร่างสูงแหงนหน้าขึ้นสบตา หัวใจเธอกระตุกวูบ รีบหันหน้าไปอีกทาง มองทะเลแทน ยกมือทาบหน้าอกด้านซ้าย เต้นแรงชะมัด เสียงวางจานทำให้ซินเดียเอาหน้าขึ้นจากโต๊ะ นั่งตรงๆ ภายในจานเป็นข้าวต้มกุ้งร้อนๆ และน้ำส้มเย็นจัด ไม่มีพวกโอวัลตินร้อนหรอคะ มี แต่ดื่มน้ำส้มเอาน้ำตาลเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมไปเอามาให้ พูดจบ ร่างสูงใหญ่วางจานของตัวเองลง ดูท่า รูปร่างแกร่งแน่นใหญ่โต คงไม่ใช่เพราะออกกำลังกายอย่างเดียว อาหารเช้าของอีธาน เปี่ยมไปด้วยโปรตีนเนื้อสัตว์ แป้งและผักสลัด คุณทานเยอะจัง จะได้มีแรงไว้จัดการตัวแสบ แม้ว่าอีธานจะเอ่ยเพียงงึมงำในลำคอ แต่ซินเดียนั่งอยู่ตรงข้ามได้ยินชัดเต็มสองหู จัดการอะไร ตัวแสบ คุณว่าเดียหรอ อีธานยักยิ้ม จิ้มแฮมชิ้นโตเข้าปาก ไม่ยีหราสาวตรงข้าม ที่ยังส่งสายตาขุ่นเขียวมาให้ ทานเสียเดีย จะได้หายแห้ง ชิ จะปล่อยไปก่อน จะปล่อยไปถึงตอนไหนล่ะ ผมพร้อมสู้เสมอ ตลอดเวลาเลย อย่าพูดลามกบนโต๊ะอาหารนะ ซินเดียตักข้าวต้มเข้าปาก แล้วค่อยยังชั่ว อาการปวดหัวจี๊ดดีขึ้นทันตา ลามกที่ไหนกัน พูดธรรมดา เดียต่างหากคิดลามก อาปาก เธอมองชิ้นแฮมบนส้อมในมือสีเข้ม ที่กำลังยื่นออกมาค้างไว้ พร้อมพยักหน้าหงึกงัก ไม่ได้อยากกินสักหน่อย เร็ว มันอร่อยดี ซินเดียจำใจอ้าปากรับ เป็นไง อร่อยจริงด้วย ทำตัวน่ารักน่ารักเชื่อฟังดีๆ ได้กินของอร่อย และยังได้เที่ยว สนใจแพ็กเกจนี้ไหม แพ็กเกจอะไรจืดชืดขนาดนี้ไม่เร้าใจเลย เธอยกน้ำส้มขึ้นดื่ม แล้วชะเง้อมองหาโอวัลตินร้อน หออร่อย จะกินอะไรเพิ่มหรือเปล่า เดียอยากกินโอวัลตินร้อน นั่งนี่แหละ เดี๋ยวไปเอามาให้ แต่ว่า เสียงทุ้มเงียบไป จนซินเดียตวัดตากลับไปมอง แล้วเลิกคิ้วคล้ายตั้งคำถาม เรียกพี่ธานก่อน ไม่ งั้น เรียกท่านประธาน แบบเอาหวานๆให้ฟังหน่อย ซินเดียทำปากขมุบขมิบ จนอีธานหัวเราะออกมา จ้องปากกระจับ แล้วจึงยื่นมือออกไปบีบแก้ม เร็ว เรียกท่านประธาน เอาให้หวานหยดย้อยนะ คนร่างเล็กหน้าบึ้ง แต่พอมองดวงหน้าคมสันตรงหน้า แล้วพลันใจอ่อนยวบลง เผลอขี้ยิ้มออกมา ท่านประธาน ขา เดียขอโอวัลตินร้อนนะคะ เธอเห็นสีหน้าคนร่างโตเปลี่ยนไปทันที ในตาเข้มข้น แล้วพลันทะลึ่งตัวลุกพรวดจากโต๊ะ เดินไปยังมุมเครื่องดื่ม อะไรของเขานะ เสียงเล็กบ่นออดแอดคนเดียว ส่วนท่านประธานหนุ่ม ยืนนิ่งตรงโต๊ะเครื่องดื่ม ก้มหน้าหลุบมองถ้วยเซรามิกในมือ เมื่อครู่ เขาเป๋ไปชั่วแวบหนึ่ง ยามเสียงอ่อนหวาน ทอดยาว พร้อมดวงหน้างดงามชะโงกมาด้านหน้าเล็กน้อย ดวงตาคมรีหวานหรี่ปือ คล้ายเพิ่งโดนร่วมรัก ผวงแก้มเลือดฝาดธรรมชาติ คิ้วเรียว รับกรอบหน้าโค้งละมุน ปากกระจับธรรมชาติ ยื่นส่งลูกอ้อนก่อนขบเม้ม ทุกอย่างบนดวงหน้าทำเขาใจเต้นแรง คุณคะ จะยังชงโอวัลตินไหมคะ ลูกดิฉันรออยู่ อีธานสะดุ้งหลุบตามองเด็กตัวเล็กอายุคงราว 5-6 ขวบ ยืนมองเขาตาแป๋ว ค่ะ ครับ เชิญก่อนได้เลยครับ เขาขยับตัวถอยออก ให้สองแม่ลูกได้ชงเครื่องดื่ม หันหน้าไปมองคนต้นเหตุที่ทำใจเขาหวั่นไหว เธอนั่งเท้าคาง ทอดสายตามองท้องทะเล เอาวะ
เอาวะ
ไอ้ธาร
ไอ้ธาร
มันจะอะไรนักหนา
มันจะอะไรนักหนา
ถอยตอนนี้ไม่ได้นะเว้ย
ถอยตอนนี้ไม่ได้นะเว้ย
ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องฟังนิยายรักพริมริน